สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยสูตรของแอดนะคะ ช่องของแอดจะมีสูตรแอดสูตรล้านนะคะ ใครชอบสูตรแอดไปสูตรแอด ใครชอบสูตรล้านไปสูตรล้านนะคะ ส่วนสูตรล้านจะลงทีหลังนะคะ แรกๆก็จะลงสูตรแอดก่อนนะคะ ทุกคน เช้ามาก็จะเป็นสูตรแอดลงให้ก่อนเลยนะคะ สูตรของร้านนี่ประมาณเที่ยงประมาณบ่ายนะคะ ประมาณไม่เกินบ่ายโมงนะคะ สูตรของร้านแอดจะลงให้นะคะ เพราะตอนนี้แนวทางยังไม่มาเลยนะคะ แอดก็รออยู่นะคะ ถ้ารอไม่ไหวก็คงต้องอัดคลิปพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าแอดก็ง่วงนอนแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> นั่งรออยู่ไม่ไหวแล้วง่วงนะคะ ทุกคน ก็ที่แรกก็ว่าจะรออัดพร้อมกับแนวทางแอดอาเซนแล้วก็แนวทางร้านนะคะ แต่ก็ปกติจะมาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้กี่จะตี 1แล้วมั้งยังไม่มาเลยนะคะ เพราะว่าแอดก็นั่งเล่นอยู่กับหมาอยู่นะคะ ตอนนี้ <laughs> นั่งเล่นกับหมาก็มาอัดคลิปให้ทุกคนคลายเครียดค่ะคลายเครียดเล่นนั่งเล่นกับหมาน้อยนะคะ หาเห็บอยู่ <laughs> หาเห็บอยู่นะคะรดน้ำต้นไม้ไปด้วย <laughs> มีไผคือข่อยเนี่ยมาหดน้ำต้นไม้ตอนตี 1ตี 2โอ้ยมันบ่พ้องูสิเฮ็ดแนวได้เนาะเฮือนมีแต่ป่าค่ะ เอาสู้กันต่อไปนะคะ ทุกคนฮานอยวันนี้ก็ถือว่าปังอยู่เนาะเม็ดเดียวแตกเลยนะคะ 803 ตัวแตกนะคะนี่ 860 นะคะ ก็ได้โต๊ดกันไปนะคะ แต่ว่าเนี่ย6นอยกิจนะคะ เอามาใส่กับเม็ดเดียวใน680 เลยนะคะดีโต๊ดเลย โอ้ดีใจด้วยนะคะ ท่านที่หมาที่เฮงที่ปังนะคะ สู้แอดไม่เซอร์ไพรส์อะไรหรอกค่ะไอ้สี่นอยฝั่งทางนี้นะคะ แตกทุกนอยเลยนะคะ ดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะโอ้ยนอยพิเศษ3เด้งนะคะ ขอให้ได้แบบนี้ทุกวันนะคะ ได้แบบนี้ทุกวันสายวิ่งรูดนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์ดูเห็นไหมเลขกิ๊กกับเลขชู้มานะคะ เลขกิ๊กกับเลขชู้เวลามี 04 ไม่มี 14 ไม่ได้ค่ะ มันจะชอบมาอย่างเงี้ยทุกคนมี 05 ไม่มี 15 ก็ไม่ได้มี 60 90 ไม่มี 61 ก็ไม่ได้ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะ เวลาเรามีทุกคนสังเกตดูเด้อแอดชอบเรียกเลขกิ๊กกับเลขชู้นะคะ เลขกิ๊กกับเลขชู้เนาะทุกคนเนาะโอ้ยทรมานเจ้าของค่ะหิวข้าวก็หิวค่ะลดหุ่น <laughs> แม่ย่าให้ไปลองชุดแต่งงาน <laughs> ใส่บ่ได้โอ้ยบ่แม่นชุดมันใหญ่แท้แอดอ้วน โอ้ยเฮ็ดจั่งใดจั่งสิลดน้ำหนักได้บาดนี้ เขาให้ไปลองชุดอันรุชุดแต่งงานว่าซั่นอันชุดสิไปงานน่ะนะคะแอดใส่บ่ได้โอ้ยข้อยก็อยากหัวเจ้าของอยู่จักสิไห้จักสิหัวล่ะทรมานคักค่ะเอาสู้ๆตอนกินไม่คิดนะคะ โอ้ย อย่างว่าเนาะ เราก็แก่แล้วนะคะ มันคือลดยากเด้อเฮ้ย เอานี่นะคะทุกคน แอดก็มาอันนี้เนาะ กิจเม็ดเดียว 80 นะคะ ได้แล้วก็หนีโลด บายบายเจ้ามือเลยค่ะทุกคน อย่าไปต่อนะคะ ได้แล้วก็พักนะคะ ใครที่หมานที่เฮงที่ปังแอดดีใจด้วยเนาะ ใครที่ไม่ได้ก็ขอให้ได้ ขอให้ได้นะคะ ขอให้ได้พรุ่งนี้เนาะ โอ้ย สูตรของหลานก็ปังนะคะ สูตรของหลานก็ปัง แต่ว่าชมเยอะไม่ได้นะคะ โฆษณาเยอะไม่ได้เนาะ เป็นอะไรไม่รู้นะคะ มันเกี่ยวอยู่บ่ค่ะ เอ้ย เวลาแอดชมสูตรหลานอันบ่อยๆ เวลาแอดบอก อุ้ย ไป ไปเอาสูตรหลานหนู อุ้ย มาแน่เลย อัด อะไรอย่างนี้นะคะ ตลอดเลยค่ะ หลุดค่ะ เนี่ยเวลาเราเงียบไว้นะคะ กินเงียบๆนะคะ สูตรหลานน่ะปังปังปัง เออ มันอาจจะเป็นเคล็ดก็ได้เนาะ เขาบอกว่าอันคนอันนี้หวยอย่าสิขี้คุยหลาย ว่าซั่น เขาสิว่า แม่นความเพิ่นมาว่าให้เฮาอีหลีเด้ <laughs> บ่แม่นว่าให้เฮา ว่าให้แอด เออ ยามแบบเวลาเข้าแอดก็สิบอกว่า ห้วย ไปแม่ ไปจัด ไปจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ นี่มันเข้าเท่านั้น งวดเท่านี้ งวดมันเข้าดีมากเลยนะคะ ช่วงนี้จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ มื้อต่อมาเรียบร้อยค่ะ น็อกเลย เอา เฮาก็กินเงียบๆไปเนาะ แอดสิบ่ย้องให้ฟังเด้อบาดนี้ สิบ่ย้องเนาะ กินเงียบๆไปค่ะ ร้อยกินเงียบๆไปเด้อทุกคนเด้อ เอาไปดูเอานะคะ ใครชอบสูตรแอดไปสูตรแอด ชอบสูตรหลานไปสูตรหลานนะคะ โอ้ย สูตรหลานเม็ดเดียวนี่โอเคอยู่เลยค่ะทุกคน สำหรับสายรูดเนาะ ตัวเด่นก็เข้าดีเนาะ สามตัวก็แตกอะ แตกดีอยู่ค่ะ แล้วแต่ไผมีทุนค่ะ ไปสูตรใดก็ไปโลด ขอให้มันได้คุมื้อนี่ล่ะค่ะ ได้แล้วก็หนีโลดค่ะ ได้หน่อยหนึ่งสองหน่อยแล้วก็ไปโลดค่ะ บ่ต้องอยู่ให้มันครบสี่หน่อยห้าหน่อยดอกค่ะทุกคน อันตราย อันตรายค่ะ อันตรายจริงๆนะคะ ฮานอย ได้แล้วก็หนีโลด ได้ค่าปลาทู 100 200 โอ้ย หนีไปเลยค่ะ จบค่ะ พอค่ะทุกคน แต่ว่าไผมีทุนก็ไปต่อก็ได้ค่ะ เวลามันมาเราก็เสียดายเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเวลาไม่ได้น่ะสิ เพราะว่ามันหลายหน่อยนะคะทุกคน หกหน่อย เจ็ดหน่อยนะคะ บางทีมันไม่ได้เข้าทุกหน่อยนะคะ หวยฮานอยไม่ได้เข้าทุกหน่อย แต่เราก็ไม่รู้จะไปหน่อยไหนนะคะ เพราะว่าแอดทำหน่อยแยกนะคะ เจาะหน่อยแยก เจาะหน่อยหนึ่งมันไปหน่อยหนึ่ง เจาะหน่อยหนึ่งมันไปหน่อยหนึ่งมันกระโดดค่ะ เจาะหน่อยแยกเนี่ยยากมากค่ะ นอกจากหน่อยรวม เออ เราจัดมันทุกรอบเลย แล้วก็ทบกันเอาเนาะทุกคนเนาะ ว่าจักเพิ่นเล่นแนวใดล่ะ ผู้เพิ่นมักก็ได้ แอดก็ไปของแอดนี่แหละค่ะ ตามภาษาเนาะ แล้วแต่พินิจพิจารณา โอ้ย ช่องแอดนี่เก่ง <laughs> FC นะคะ FC เก่งกว่าแอดมินพุ้นเด้อ ทุกคนบอกว่าพรุ่งนี้จะได้ไลฟ์สดไหมแอด ว่าซั่น แอดกลัวพรุ่งนี้ จักสิเป็นแนวใดเด้อค่ะ แอดบ่ทันละหลับละนอนอยู่ เออ ว่าสิไปจุดธูปก็บ่ทันได้จุดอยู่ค่ะ สิได้จุดมื้อเช้าพุ้นล่ะ บ่ทันได้หลับได้นอน ข้อยสิตื่นอยู่บ่ล่ะมื้ออื่นไลฟ์สด โอ้ ถ้าบ่ตื่นก็ขออภัยเด้อ ถ้าพรุ่งนี้แอดไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ก็ขออภัย แอดเป็นตานอนบ่ตื่นค่ะ ตี 1 ตี 2 เลยแอดยังนั่งอัดคลิปเซยอยู่พี้ มันสิได้นอนจักโมง มื้ออื่นเช้าข้อยก็สิไปจุดธูป ที่จริงว่าจะจุดตอนค่ำเลยนะคะ เอามา มา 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 มาแนวทางฮานอยเฮาเนาะ ฮานอยนะคะ 012 นะคะ 08 07 06 09 18 17 16 19 28 27 26 29 นะคะ 01 12 02 นะคะ ก็ตามนี้ โอ้ย แอดไม่ได้กัน 78 76 86 ให้นะคะนี่ มันสิมาอยู่บ่เฮ้ย เออ บ่ได้กันให้ซ่างมันเถาะค่ะ หาจับเอาในตารางโลด 027 นะคะ 12 1698 นะคะ 027 1698 ค่ะทุกคน นี่นะคะ 012 018 072 078 นะคะ 612 618 672 678 นะคะ นอยกิจ 78 นอยพิเศษ 23 นะคะ นอยปกติ 14 นอย VIP 78 นอยกาชาดนะคะ 96 นอยสามัคคี 67 นอยพัฒนา 69 นะคะ หลักร้อยให้ไปที่ 2 3 4 นะคะ หลักร้อยให้ไปที่ 2 3 4 หลักร้อยนี่ดูกันไหมเนาะ หลักร้อยดูกันเอาอีกอยู่บ่ เออ เฮ็ดไปนี่ล่ะค่ะ หามีผู้มักเนาะ หลักลงหลักร้อยแอดก็บ่ค่อยสันทัดดอกค่ะ ลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ แอดก็ค่อยๆศึกษาข้อมูลไปนะคะกับ FC เน้นและย้ำนะคะ แอดไม่ใช่เซียนนะคะ แอดไม่เก่งนะคะ แค่เป็นคนชอบตัวเลขนะคะ ชอบตัวเลขชอบแนว แล้วก็ลงแนวทางนะคะ ลงแนวทาง แนวทางไหนที่คิดว่าแอดคิดว่าโอเค คิดว่าดีนะคะ แอดก็ลงให้ FC นะคะ FC ก็เลือกเอาเด้อ ถ้าเป็นเซียนเพิ่นก็คงสิลงอันเดียวสองอันจั่งซี้เนาะ แอดก็บ่แม่นเซียนค่ะ แค่ชอบทำแนวทางนะคะ สูตรใดว่าโอเค แอดก็เฮ็ดให้หมดค่ะ แล้วก็ชอบค่ะ ชอบตัวเลขนะคะ มันอยู่ในสายเลือดค่ะ เออ สากกะเบือยันเรือรบ มักคู่โตค่ะ ตัวไหนเน้นๆ ว่าซั่น ส่วนมากตัวเน้นที่ทุกคนเห็นน่ะจะเป็นตัวที่แอดชอบนะคะ ตัวที่แอดชอบ ไม่มีสูตรตายตัวหรอกค่ะ แอดอะถึงจะเป็นสูตรนะคะ แต่ส่วนมากจะไปตามใจฉันนะคะ แอดบอกก่อนเลยเด้อ ส่วนมากแอดไปตามใจฉัน แล้วแต่อารมณ์เด้ สูตรก็สูตรเถอะ เจอข้อยเข้าไปนี่ โอ้ย แอดมักไปตามใจฉันมากกว่า ส่วนมากตัวที่เน้นให้ตัวที่เป็นตัวที่แอดชอบนะคะ เออ แอดบ่ได้ว่าแบบมีหลักการหยังเยอะแยะเนาะ หลักลงหลักร้อยบางทีแอดก็ยังจับใส่ยังไม่เก่งนะคะ ยังไม่เป็นก็ค่อย นี่แหละค่ะ ค่อยๆหัดทำไปกับ FC แล้ว โอ้ย FC บางคนเก่งกว่าแอดอีกค่ะ โอ้ บางผู้คนเพิ่นก็จับง่ายเนาะ แอดหั้นมักเบิ่งหวย มักเฮ็ดหวย มักไปค่ะทุกคน ใจมันรักค่ะ กะนี่จั่งซี้ล่ะ เขาว่าสูตรไม่ให้แต่ใจรักว่าซั่น โอ้ย บ่สนใจ คนมันมักเนาะ อยู่ในสายเลือดค่ะ คลอดออกมาก็เห็นเขาจุ่มกันโลดว่าซั่น เอาตามนี้นะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ แนวทางหลานมา เดี๋ยวแอดจะรีบลงให้เด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ